ปิ๊งได้ของมาแล้วเอาละต่อกัน มาใส่พื้นนุ่มๆกันเลย ใส่กรงเข้าไป เจ้าเหมียวน้อยจะได้สบายตัวยังไงล่ะ เจ้าหญิงโซเฟียต้องออกเดินทางแล้วนี่พร้อมหรือยัง ปะเข้ามาเลยจ้ะไปเร็วเข้าเร็วเอาเจ้าเหมียวน้อยเข้าไปแอบใต้เตียงแล้วนี่มานี่เร็วโอเคไปได้แล้วนะ และเจ้าหญิงก็พาเจ้าเหมียวแวะไปที่ร้านสะดวกซื้อเอามาแล้วล่ะมาแล้วเออซื้อขนมอันไหนดีนะ
เออจ่ายเงินสดไหมครับ
ใช่ค่ะไปแล้วนะคะ ฮ่าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอรถบัสก็ถึงแล้วละจ้าฮะเฮ้ยฉันลืมแมว
นี่คุณคุณลืมเจ้าเนี่ย
ขอบคุณนะ ว้าวว้าวว้าวของดีเลยนะเนี่ยเอาละขอฝาแล้วกัน ทีนี้ก็เสียบตะเกียบ ระบายสี แล้วก็ติดป้าย รถบัสจะไปที่ไหนกันน่ะ เอ้าคุณลุงคนขับรถเมล์มาจอดตามป้ายแล้วล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิคะ เฮ้ยเอลซ่าเองก็รอรถบัสเหมือนกัน
เชิญนั่งเลยครับโอ้ยหนาวจริงๆอ่ะ
อ๋อขขอโทษนะคะ ฮะรถบัสลงไปใต้ทะเลด้วยเหรอ
เอาละครับเอาละลงมาใต้น้ำแล้วนะ
ฮะมาแล้ว
นี่รถบัสมาตรงเวลาหรือเปล่า
มาสิเดี๋ยวก็มาแล้วล่ะ เจ้าหญิงเองก็ขึ้นรถบัสเหรอเนี่ย
เจ้าหญิงพีชไม่นะ
เราจะตัดกระดาษโฟม เอาล่ะติดตรงนี้นะเดี๋ยวมันก็สวยเอง เอาขวดมา แล้วก็เอาลวดมาด้วยทีนี้ก็ร้อยลูกปัด ว้าวว้าวว้าวอะไรกันเนี่ย ชีสก็มีบลูชีสก็มีนมก็มีเหรออุ๊ยทำไมมันเหม็นจังเลยบลูชีสเนี่ยกลิ่นแรงแรงคุณยายมาทันรถบัสจนได้
โอ้ยนึกว่าจะสายซะแล้วอะเมื่อไหร่จะมานะ
รถบัสมาแล้วล่ะ
เฮ้ยรอฉันด้วยนะ เอาไม่มีที่นั่งเลยเหรอมีใครใจดีลุกให้ฉันนั่งบ้างนี่เธอเธอไปหน่อยสิฉันขอนั่งด้วย
อะไรเหม็นจังเลยคุณยายว้าวรถบัสมันขยับไปมาเฮ้ยกลิ่นอะไรอ่ะนี่เปิดหน้าต่างให้หน่อยสิอ้ยเหม็นจริงๆด้วย
โหเสียงอะไรโอ้โทรศัพท์ฉันหรือเปล่าเนาะไหนขอดูหน่อยสิอ๋อปลาชีสนมเน่าเออ
อุ้ยคุณยายขนอะไรมาเยอะแยะคะเนี่ย เฮ้ยฉันฉันรู้สึกไม่โอเคเลย
อ่าหวัดดีว่าไงอ๋อ รู้แล้วล่ะจ้ะ
เฮ้ยเหม็นน่ะแหมคุณยายกลายเป็นมนุษย์ป้าซะแล้วอะไม่สนอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย
อะไรนะโอ้ได้ได้ได้เดี๋ยวฉันไปเออ
ฉันจะทนไม่ไหวแล้วนะ
เออฉันไล่คุณยายลงไม่ได้อะทุกคนมีสิทธิ์ได้นั่งรถบัส
เอากระดาษมาเลย ทีนี้ก็เจาะรูใหญ่ๆ แล้วก็ใส่โครงด้านหน้า ตกแต่งกันเลย เย้มาแล้ว สวยเลยนะเนี่ย เจ้าฝาเนี้ยสามารถเป็นชักโครกได้นะอย่าลืมกระดาษทิชชู่ละ อ่ะติดตรงนี้ นี่คือห้องน้ำสาธารณะนี่นะ อ้ายรถบัสช้าจังเลย
อ้าวได้เวลาเข้าห้องน้ำแล้วเชิญเลยเชิญ
ฉันด้วยฉันด้วยฉันด้วย
เออฉันด้วย
เออแล้วฉันล่ะ
โอ้โถ คนเยอะจังเลยนะเนี่ย
นี่คุณยายต่อแถวข้างหลังสิ
ฉันเป็นมนุษย์ป้าฉันไม่แคร์อะไรทั้งนั้นฉันขอเข้าห้องน้ำก่อนละ
อะไรกันเนี่ยคุณยายคนนี้นิสัยไม่ดีเลยนั่นน่ะสิคุณยายคนนี้เห็นแก่ตัวมากเลยนะใช่แล้วฉันไม่ชอบเลย เมื่อไหร่เขาจะลงไปสักทีไม่รู้สิเอ้ยทำไมถึงได้นานขนาดนี้นี่คุณยายเปิดประตูได้แล้ว
โอ้ยฉันจะเข้าห้องน้ำเธออย่ามาขัดจะได้ไหม
ทุกคนรถบัสจะไปแล้วนะ
แต่ว่าเรายังไม่ได้เข้าห้องน้ำเลยนะ
เอาเร็วเข้าไปเร็ว
เฮ้ยก็ได้เวนส์เดย์ไปกันเถอะเฮ้ยสวยแล้ว
เน่จะไปกันแล้วเหรอ เดี๋ยวก่อน
ไปเร็วเข้าคุณยาย เอากระดาษโฟมมาแล้วจ้า แต่ตรงนี้ อืมแล้วก็มาสานกันเอากล่องเล็กๆมาเลย อ่ะเอาวางไว้ตรงนี้ เซเฮด นี่ของใครกันเอ่ย เหล่าเจ้าหญิงไปตั้งแคมป์กันที่กลางป่าเฮ้ยหิวจังเลยอ่ะ
ฉันเองก็ด้วยฉันด้วย
นี่ทุกคนฉันมาแล้วฉันเอาอาหารมาให้ละนี่ไงจ๊ะ เย้ <laughs> นี่มันเห็ดพิษไม่ใช่เหรอฮะเห็ดพิษอย่างนั้นเหรออ้าวทำไมอะกินไม่ได้เหรอ
นี่ได้ข่าวว่าใครหิวใช่ไหมกินเลยจ้านี่ปลาอร่อยอร่อยนะ
ไม่ <laughs> เดี๋ยวฉันขอกินครัวซองแล้วกันเบอร์เกอร์ด้วย
โอ้ฟาสต์ฟู้ดกินอะไรของพวกเธอเนี่ยเดี๋ยวก็อ้วนหรอกนี่กินขนมปังที่ฉันทำเองดีไหม
นำเอาแท่งกาวมาเลย แต่ตรงนี้ แล้วก็ปิดฝาติด label นี่ก็คือสเปรย์กันยุงและกันแมลง เจ้าหญิงกำลังอ่าน magazine อยู่
นี่เธอขอโทษนะมาขัดจังหวะหรือเปล่า
อ๋อไม่เป็นไรจะมีอะไรเหรอ
คือว่าฉันอ๋ออ๋อนั่นมันเสียงอะไรอ่ะ อ้ายุงยักษ์นี่นะอ้า ดีนะที่ฉันเอาสเปรย์ไล่แมลงมา
ฮะงั้นสเปรย์ฉันหน่อยสิจ๊ะ
อ่ะเธอช่วยฉันหน่อยนะ
ได้เลย
เจ้ายุงไปกินเลือดคนอื่นโน่น
ฮะอ๋อ มันใส่หน้ากากกันพิษด้วยเหรอ
เฮ้อสวยแล้วไปเร็วเข้า
เฮ้ยเจ้ายุงบ้า
เอาแล้วได้เวลาไปทิ้งถังขยะเฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่เห็นแยกขยะเลย
อุ๊ยฉันไปก่อนละ
เรามาคัดแยกขยะกันดีกว่าติดสัญลักษณ์ของแต่ละถัง ติดล้อเลย มาช่วยสิ่งแวดล้อมกันนะ
โอลาฟไปทิ้งถังขยะกันเถอะ
ได้เลยได้เลย
เออแยกให้ถูกด้วยนะ
เอ๊ะขว้างตรงไหนดีนะอันนี้เหรอหรือว่านี้กระดาษพลาสติกแก้ว เฮ้ยฉันไม่รู้
นี่นายไม่ยอมแยกขยะอย่างนั้น
เออฉันฉันแยกแล้วแต่ฉันไม่รู้จะทิ้งถังไหน
มันจะยากตรงไหนแล้วแก้วพลาสติกเหล็กแล้วก็กระดาษ
เออคือนี่ฉันต้องคัดแยกขยะแต่ละชิ้นเลยเหรอเนี่ยโอเคเออเหล็กอยู่ตรงนี้ แล้วก็กระดาษอ่าเรียบร้อยแล้ว
เก่งมาก
เยี่ยมมากเลยจ้ะโอลาฟ นำเอาขวดพลาสติกมาเลย แต่ตรงนี้ แล้วก็วางถาดไว้ด้านบน ตกแต่งด้วยดอกไม้ ไอ้ดื่มชาอร่อยจังทีนี้ก็ใส่ผงชา อ่างอาบน้ำที่เต็มไปด้วยโคลนของใครกันวะ
เฮ้ยในที่สุดก็ถึงบ้านแล้ว อืมแบบนี้สิ แล้วก็มาร์กตาด้วยแมงมุมติงมานี่สิ อาฮะใช่
ก๊อกก๊อกเวนสเดย์นี่เธอเราต้องรีบไปแล้วเนี่ย
อะไรโถเอ้ยนี่ฉันต้องไปอีกแล้วเหรอ
เวนสเดย์ออกบ้านมาช้าจังเลย เดี๋ยวก็มาแล้วแหละใจเย็นก่อนนะ
โอเคฉันมาแล้ว
โอ๊ยตายแล้วนี่เธอไปลงบ่อโคลนมาเรื่องไงเนี่ย
ใช่จะทำไมเจ๊
เออไม่ทำไมหรอกเธอดูสกปรกมาก
ได้หินเล็กๆมาแล้ว มาวาดวิวบนนี้ดีมากเราจะวาดทะเลแล้วก็มีต้นมะพร้าว ทีนี้ก็ใส่แม่เหล็กกลายเป็น magnet ยังไงล่ะ
เดี๋ยวนักท่องเที่ยวก็มาแล้วของช้อปปิ้งเต็มเลยเห็นไหม
อ่าที่นี่มีอะไรกินบ้างนะอู้
ไอติมดีมะอยากจะได้รสไหนคะ
อ๋ออันนี้แล้วกันครับ
ขอบคุณค่ะเชิญเลย
เวนเซนี่เข้ากับคุณยายได้แล้วเหรอ
เชิญเลยค่ะ magnet สวยๆค่ะ
ที่รักอย่าไปซื้อเลยหน้าเปลืองออก
นะฉันอยากจะได้นี่นะ
โอ้ยทำไมอ่ะ
ก็ไหนๆเราก็มาที่นี่แล้วฉันอยากจะจดจำที่นี่ไปตลอดกาล
นี่คุณยายทำไงดีอ่ะเจ้าหญิงพีชอยากจะซื้อ magnet เขาอยากจะซื้อก็ปล่อยให้เขาซื้อสิ
อืมเอาอันนี้แล้วกัน
เออนั่นน่ะสิเราจะไปห้ามเขาทำไมเนี่ย
ปะไปกันเถอะมาริโอและพีชกลับมาบ้าน
ที่รักชอบไหมที่เราไปกัน
ชอบมากเลยล่ะมันทั้งสวยแล้วฉันก็ยังซื้อ magnet มาด้วยนะดูสิจ๊ะ
โอ้ มันจะเต็มตู้เย็นไปหมดแล้วนะที่รัก
คุณนี่ไม่เข้าใจฉันเลยฉันน่ะชอบ magnet มากๆเลย
ก็เนี่ยแหละเหตุผลที่ฉันไม่อยากให้เธอซื้อดูสิตู้เย็นมันล้มแล้วเนี่ย
นี่อย่ามาหาเรื่องฉันจะได้มะ
ฉันเปล่านะ
โถ่เอ้ยฉันงอนเธอแล้วนะ หวัดดีจ้าเอาผ้ามาแล้วนะโอเค ขอบใจมาร่างแบบกันเลย เย็บคอเซ็ต เรียบร้อย ว้าวมีหมวกเหรอ อ๋อถุงน่องสวยดีเอลซ่าที่ดูเซ็กซี่ดีจัง เอลซ่าฝันที่อยากจะเป็นแอร์โฮสเตส ฉันอยากจะเป็นแอร์โฮสเตสมาตั้งนานแล้วอยากจะลากกระเป๋าไปที่สนามบินแล้วก็ทักทายผู้โดยสารให้สุดยอดเลยโอ้งั้นไปเรียนดีกว่า โอ้โรงเรียนกำลังเริ่มคอร์สเลย
เอาละครับเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องเครื่องบินฮะ
ฉันอยากจะเข้าคอร์สด้วย
เออโทษทีฮะมันเต็มแล้ว
แอร์โฮสเตสมาริโอคุณยาย
โอ้ยายก็มาจ้ะ
มาได้ไงอ่ะนี่คุณก็มีงานอยู่แล้วไปทำงานสิคะ อ่ะตอนนี้ฉันเรียนได้หรือยัง
เออ ได้เริ่มเรียนเกี่ยวกับส่วนประกอบของเครื่องบินกันเลยนะครับและนี่ก็คือหน้ากากออกซิเจนถึงเวลาคำถามแล้วล่ะครับไม่ทราบว่า item ไหนสามารถลากขึ้นเครื่องได้ครับ
ฉันรู้ค่ะอันนี้ค่ะ
คุณเอลซ่าคุณเก่งมากเลยนะนี่ครับเรียนจบแล้ว
เอลซ่าได้เวลาออกไปทำงาน ตอนนี้ฉันเป็นแอร์โฮสเตสเต็มตัวแล้ว
ตั้งใจทำงานนะครับ
แต่ละแป้งเก่านำส่วนนี้ออกเลย วาดรูปใส่ลูกปัด กระเป๋าเนี้ยก็ต้องมีล้อนะ แล้วก็ใส่ที่จับอ่ะ นี่ไงกระเป๋าลากแสนสวย ยังเหลือเวลาอีกเยอะเลยอะฮะ
นี่ตารางงานนะ
อ๋อได้เออต้องบินวันพรุ่งนี้เหรอต้องไปเก็บกระเป๋าแล้วสิ โถเอ้ย ทำไงดีกระเป๋าลากต้องมาแล้ว
ลงไปสิโอเคไม่เอาอันนี้ไปก็ได้เฮ้ยเขายังชั่วทรงผมเรียบร้อยแต่งหน้าเรียบร้อย งั้นฉันไปทำงานเลยนะ ตัดกระดาษกัน ต่อกระดาษโฟมแบบนี้ ติดกระจก จากนั้นก็ใส่เซ็นเซอร์ นี่ไงล่ะอ่ะมีกล้องด้วยนะตัดสายเคเบิลเลย เราจะต้องตรวจให้เรียบร้อย อันนาผ่านเข้าเครื่องไปเลยค่ะดีมากดีมากเชิญเลยตาเอลซ่าแล้วอ้าวคุณคะเดี๋ยวก่อนเออหมายความว่าไงอ่ะ
อ่าฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเราต้องตรวจคุณให้ละเอียดเลยแหละนะ อ๋อฉันรู้แล้วแหละค่ะ โอ้โหนี่คุณเอาอะไรมาตั้งเยอะตั้งแยะเลยเนี่ยนี่คุณจะเอาของแบบนี้ขึ้นเครื่องไม่ได้นะคุณเอลซ่า
โอ้ก็ฉันไม่มีพื้นที่ใส่แล้วนี่นะเป็นแอร์โฮสเตสก็ต้องดูดีอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่เหรอ
อ๋อเชิญอีกครั้งค่ะโอเคเชิญเข้าไปได้เลย เฮ้ยคนแปลกๆก็มีนะ
เราจะเปลี่ยนโอลาฟให้กลายเป็นนักบินนี่ไงเสื้อสีขาวจากนั้นก็ใส่รูปเครื่องบิน ใส่เข็มขัดเรียบร้อยเออทรงผมเนี้ยไม่ใช้แล้วทำหมวกแทน ตกแต่งด้วยลวดสีทองแล้วก็ตราว้าวกัปตันโอลาฟดูเท่มากๆเลย
นี่ขอลายเซ็นหน่อยสิเออฉันไปก่อนนะ เออฉันไม่มีเวลาคุณยายเฮ้ยต้องรีบไปแล้วนี่ทุกคนสวัสดีนะ
โอ้คุณโอลาฟขับเครื่องบินลำนี้ด้วยเหรอคะเนี่ย นี่คุณโอลาฟขอลายเซ็นหน่อยสิฉันเป็นแฟนตัวยงคุณเลยนะ
ไม่ นำสไตโรโฟมมาเลย ห่อด้วยกระดาษโฟมต่อ ติดไว้ตรงนี้ แล้วก็ใส่แผงควบคุม ใส่แฮนด์จับแล้วก็เก้าอี้ โอ้ดูดีจัง และนี่แหละเครื่องบินของเรา เออสวัสดีครับ คุณโอลาฟสุดยอดไปเลยค่ะเออเชิญนั่งเลยนะครับทำตัวตามสบาย
นี่โอลาฟทำไมถึงไม่เซ็นให้ฉันล่ะ
โอ้ยก็ได้เซ็นให้ก็ได้อะ นี่ไง
ขอบคุณนะโอลาฟ
ในที่สุดคุณยายก็สมความปรารถนาแล้ว มาขับเครื่องบินกันเลยนะโอเคเรียบร้อยปรับองศาอ๋อ โอเคไป take off กัน เย้ไปแล้ว สวัสดีผู้โดยสารทุกท่านเอลซ่าขอกาแฟหน่อยสิ
เออได้ นี่เอสเปรสโซ่นะคะ
ขอบใจนะ
อืมอ๋อส่วนพลาสติกนี่นะตัดเลย ไข่สุกแล้ว เอาดินเบามาผสมกัน แล้วก็ทำไส้กรอก แต่ส่วนนี้ด้วยนะ จากนั้นก็พันให้เรียบร้อย มามากินอาหารแสนอร่อยกัน อันนากำลังทำงานอยู่ท่านผู้โดยสารยินดีต้อนรับนะคะสวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารทุกอย่างโอเคไหมคะเดี๋ยวดิฉันจะเสิร์ฟอาหารเช้าแล้วนะคะ
เออขออะไรกินหน่อยสิอืมหอมจัง เจ้าแมงมุมก็หิวนะ โอ้โคกนี่
อ๋อเจ้าแมงมุมน้อยจะไปไหนอะฮะ โอ้ไม่ โอลาฟ
เออท่านผู้โดยสารคะใจเย็นก่อนนะทุกคนคะอย่าแพนิคไปนะ นี่โอลาฟตื่นเร็วเข้า
เออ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 เดี๋ยวฉันจัดการเองเยอะเฮ้ยมันหลุดออกมาแล้ว
ทำไงดีอะ
เออไม่รู้สิ โอ้ยเราจะตายไหมเนี่ย ทุกคนเราสวยแล้ว
ไม่นะ
เครื่องบินกำลังตกแล้ว เราจะมาทำเสื้อชูชีพกันเริ่มจากใช้ผ้าสีเหลืองร่างแบบก่อนเลย ติดตรงนี้ แล้วก็เอาส่วนหัวปากกามาติดเชือกเอาไว้ สิ่งที่เราต้องทำก็คือแค่ดึงเชือกตรงนี้มันก็จะพองด้วยตัวของมันเองในยามฉุกเฉินต้องใช้นะ
ทุกคนแค่อย่าแพนิคไปนะเราต้องรีบเตรียมตัวแล้วอยู่นี่นี่เองอะใส่เจ้านี่เลยค่ะคุณก็ด้วยไม่ฉันจัดการเองได้เออก็ได้ค่ะตามใจเอาละทุกคน
เอ้ยเตรียมตัวพร้อมหรือยังอะฮะ
ไปไปเร็วเข้า
ตัดเลย เราจะพับครึ่งหนึ่ง ทีนี้ก็กรีดเส้น แล้วก็ใส่โฟมหลอด ทาให้เป็นสีส้ม ตัดหลอดเลย ตรงนี้จะเป็นไม้พายเรียบร้อยแล้วเรือพายฉุกเฉินพร้อมใช้งานอันนาและโอพิล่าออกมาจากเครื่องบินได้แล้วฮะเรารอดแล้วนั่นน่ะสิคะเฮ้เฮ้สาวๆโอลาฟมานี่เร็วเข้า เฮ้อเฮ้ยฉันปลอดภัยดีเฮ้ยมาเลยไปไปเร็ว เอาไม้มาด้วยนะ ต่อกันให้เป็นกล่องกล่องไม้ยังไงล่ะใส่ของทุกอย่างเข้าไป อ่ะฮะใส่เชือกด้วยเรียบร้อย อันนี้ก็ใช้นะ ทุกอย่างที่เราต้องใช้ในการเอาชีวิตรอดฮะเรือมาติดที่หินแล้วและทุกคนก็มาอยู่ที่เกาะแห่งหนึ่งอ๋อเราอยู่ที่ไหนเนี่ย
เธอปลอดภัยดีใช่ไหมอานา ฉันนึกว่าจะไม่ได้เจอเธออีกแล้วเรามาช่วยกันดีกว่านะ
ตรงนั้นมีกล่องอยู่นี่นะว้าวของเยอะแยะเลย
ทุกอย่างที่เราต้องใช้อะเอ้านี่แผนที่เหรอคะเนี่ยดีจังอืมงั้นเรามาต่อใบไม้ไว้ด้านบนดีไหมจ๊ะเอาเลยนะ
เย้เย้เย้
นี่เธอทำได้มะ
เออไม่ได้
อานาไปเร็วเข้า
แล้วทั้งสองคนก็ไปตกปลา
ฮะน่าจะได้แล้ว
เออ
ได้ปลามาแล้วแล้วก็มีแครอทด้วยนะทำซุปกันดีกว่า อาหารได้แล้วละจ้ะอืมอร่อย
ฮะสุดยอดไปเลยนะวันเนี้ยรอดแล้วล่ะพวกเรา ที่ใส่สบู่ใส่ซิปเข้าไป แล้วก็ทำล้อ จากนั้นก็ติดสติกเกอร์ เย้กระเป๋าเดินทางสวยๆคู่รักเนี่ยกำลังจะเดินทางไปเที่ยวแล้ว
เฮ้ยสวยแล้วสวยแล้วเราสายแล้วค่ะเหลืออีกชั่วโมงเดียว
ว้าวจริงด้วยยังไม่ได้แพ็คของเลย เออไหนดีเนาะโอ้อันนี้แล้วกันเอาล่ะเสร็จเรียบร้อย
โถ่เอ้ยบ้าเจ๋งเป็นไม่ได้เลยอ่ะนี่ช่วยฉันหน่อยสิ ให้เขาอย่างชั่วไปไปเร็วเข้าไว้เจอกันนะอุ๊ยฉันลืมหมวกอะ
แล้วทั้งสองคนก็ถึงสนามบินจนได้ มาทำตั๋วกันนะ พาสปอร์ตก่อนเลย เออต้องใช้รูปถ่ายก่อน
อ๋อพร้อมแล้วล่ะ
โอเคจ้าเรียบร้อยมาพร้อมกับตั๋วเครื่องบินเอกสารครบแล้วนะ โอ้โหคนเยอะจังเลยทุกๆคนน่ะรีบเดินทางกันทั้งนั้น
ฮะโชว์แล้วแบบนี้จะไปทันเหรอ เอ้าคนท้องนี่เชิญเลย
Thank you.
สวัสดีค่ะสวัสดีคือฉันน่าจะเดินทางไปปารีสเอ้าขอพาสปอร์ตหน่อยค่ะ พาสปอร์ตคุณคะ
ผมก็นึกว่าอยู่กับคุณ
เฮ้ยสวยแล้วฉันไม่รู้ว่าฉันเอาไปทิ้งไว้ไหนอะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมหาในกระเป๋าก่อนแล้วกัน เฮ้ยอยู่ตรงไหนกันล่ะเนี่ย เฮ้ยเจอแล้วจนได้นี่จ้ะ
อ่ะนี่ค่ะ
โอ้ยอันนี้แหละสวยเลยโหอันนี้ก็ด้วยฮ่าดีจัง
ขอบคุณนะคะ
แล้วทั้งสองก็รีบไปโอ้ยกว่าจะได้เรื่องนะ
เออนั่นน่ะสิรอนานเลยเนี่ย
พาสปอร์ตค่ะและทุกคนก็ขึ้นไปบน flight ได้อย่างตรงเวลา สวัสดีจ้าตุ๊กตาน้อย
ว้าวสีนี้แหละสวยเลย เราจะทำยูนิฟอร์มนะ ลองใส่แจ็คเก็ตดูสิ อ่ะต่อไปก็คือผ้าพันคอ ว้าวแอร์โฮสเตสเนี่ยสวยจังเลยคนนี้แหละก็คือพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน อยากจะเป็นแอร์โฮสเตสแล้วก็จะต้องมาเข้าโรงเรียนนะ เอาสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะฉันนั่งได้เลยและนี่ก็เป็นหนังสือที่เธอจะต้องศึกษาข้อมูลนะและนี่ก็คือเครื่องบินก้อนเมฆแล้วก็ใบพัด
ข้อมูลเยอะจังเลยค่ะ
และนี่ก็คือกระเป๋าเดินทาง
เราจะต้องดูแลกระเป๋าเดินทางเป็นอย่างดีใช่ไหมคะ
ใช่แล้วงั้นก็ไปบทเรียนต่อไปถ้าเกิดว่าผู้โดยสารป่วยขึ้นมาล่ะ
ป่วยเหรอคะทำไงล่ะคะเนี่ย ฉันไม่รู้ว่าควรทำไงดีอะ
ลองใช้หน้ากากออกซิเจนดีไหม
ฮะหน้ากากออกซิเจน จริงด้วยมาค่ะเดี๋ยวฉันจัดการให้
โอ้โหเก่งมากเลยนะเธอผ่านแล้วล่ะ
จริงเหรอคะ
ตอนนี้เธอก็คือแอร์โฮสเตสตัวจริง
เย้ <laughs> ขอบคุณนะ ในที่สุดเธอก็จะได้ออกไปทำงานจริงๆสักที โอเคได้เวลามาตัดส่วนพลาสติกแล้ว ต่อไม้เข้าด้วยกันแบบนี้เลยนะแล้วก็เสียบเข้าไป ปิดฝา ที่นี่ก็ติดกระดาษโฟม ใส่ของกินเข้าไปใส่เครื่องดื่มด้วยนะ เจ๋งเลยอร่อยอร่อยแน่ละคราวเนี่ย ผู้โดยสารทุกคนนั่งประจำที่แล้วโอ้ยเบื่อจัง โถฉันมองอะไรไม่เห็นเลย ดูสิลูก ไม่เห็นจะมีอะไรเลยแค่ก้อนเมฆ โอ้ยนี่เจ้าไก่งวง ปะไปหาของกินกันเถอะนะ
อืม
เฮ้ยแอร์โฮสเตสคะ มีอะไรคะคุณมีอะไรให้กินบ้างนี่หิวจนไส้กิ่วอยู่แล้วเอาสักครู่นะคะ เย้ยไก่งวงหนีไปแล้ว ลูกชายแม่อยู่ไหนเออสวยแล้วสวยแล้ว มาแล้วล่ะค่ะอยากจะรับอะไรดีคะ
Okay.
สวัสดีค่ะรับอะไรไหมคะ งั้นลองชิมคุกกี้แสนอร่อยของเราดีไหม ว้าวเจ้าไก่งวงสงบสติอารมณ์ลงได้ไหม
เฮ้ยออกไปเดี๋ยวนี้นะ
บอร์ตลูกเป็นคนเอามาใช่ไหมเนี่ย <laughs> โอ้สไตโรโฟมเยอะจังเลย ใส่กระดาษโฟมนะ แล้วก็ห่อด้วยผ้า ติดโลโก้แล้วก็ที่นั่ง ทีเนี้ยเก้าอี้ของเราก็ดูดีมีสไตล์ ชิฟฟินนายเนี่ยไปช้อปปิ้งมาแน่ๆเลย
โอ้ยเครื่องบินอะไรเนี่ย
นี่คุณระวังหน่อยสิ
ขวางทางเองนี่นะ
ขอโทษนะไม่สามารถวางของใหญ่ๆไว้ตรงหน้าได้ค่ะต้องเอาเก็บไว้ข้างบนนะคะ
เออฉันจะนั่งอะทำไมเออโอ้ยโอ้ยโธ่โอ้ย เครื่องบินลำเนี่ยฉันจะไม่ขึ้นอีกเลยฉันจะเขียนด่าลงออนไลน์ซะ
โอ้คุณคะจะซ่อมหรือเปล่าเนี่ย ได้งานอีกแล้วเราฮัลโหลใช่แล้วล่ะค่ะ
ช่างมาแล้วครับ
เชิญเลยซ่อมเก้าอี้สวยงามเลยนะคะ
ว้าวมันดูเก่ามากเลยนะครับสักครู่นะฮะเราคงจะต้องเปลี่ยนเซ็ตเก้าอี้ใหม่หมด สวยกว่าเดิมเยอะเลยล่ะนะดูคลาสสิกมาก <laughs> ผมได้เก่งที่สุดเลยยังไงก็อย่าลืมให้คะแนนช่างด้วยนะครับ
โอ้ คุณช่างนี่เก่งจังเลย ขูดให้กล่องพลาสติกเป็นรอย ทำที่จับ แล้วก็ใส่ของ ชุดปฐมพยาบาลเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องมีนะ คุณพ่อคุณแม่ในอนาคตทั้งสองอยู่บนเครื่องแล้วไม่ทราบว่าจะรับเครื่องดื่มหรือว่าอาหารอะไรไหมคะอ๋อขอน้ำหน่อยค่ะ เฮ้ยร้อนจังเลย
ที่รักเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้สิฉันไม่รู้สึกสบายตัวเลย
โอ้พัดให้ไหม
ไม่มันไม่ช่วยเลยอ่ะ ฉันจะคลอดลูกแล้วล่ะ
เออช่วยด้วยช่วยด้วยนี่คุณแอร์โฮสเตส
มีอะไรเหรอคะคุณผู้โดยสารเป็นอะไรฮะฉันจะคลอดลูกแล้วคลอดลูกอย่างนั้นเหรอ อ้าวคุณแอร์โฮสเตสเป็นอะไรคะนี่คุณแอร์โฮสเตสตื่นเร็วเข้า เราต้องรีบหาคุณหมอดูสิคะคุณหมอจะคลอดลูกแล้วล่ะค่ะ
เดี๋ยวหมอจัดการให้เองนะ
ลูกรักของแม่
ว้าวลูกเราเกิดแล้วบนฟ้าเนี่ยแหละ
โอ้โหคุณหมอเก่งมากเลยคุณแอร์โฮสเตสก็เก่งนะ เราจะเอากระดาษออกมากางไว้เลย ทีนี้ก็ทำให้เป็นถุง ถ้าเกิดว่าใครคลื่นไส้แล้วก็ลองใช้เจ้าถุงนี้ดูนะ เอ้ยฉันอยากกินนะ โอ้พิซซ่าใหญ่จัง
นี่ได้เวลาขึ้นเครื่องแล้วนะ
โธ่อยากกินอีกนี่นะฮะ แม่ฮะผมหิวอีกแล้ว อร่อยจัง นี่อย่ากินเยอะสิโธ่เอ้ยผมชอบอ่ะ เครื่องบินตกหลุมอากาศซะแล้ว
รัดเข็มขัดไว้นะคะทุกคน คุณคะขอถุงอาเจียนหน่อยค่ะ อ๋อมาแล้วล่ะค่ะนี่ไง อ่ะเอาไปเลยจ้ะ ว้าวตอนเนี้ยเราหลบหลุมอากาศไปได้แล้วล่ะค่ะอุ้ยเหม็นจังเลย
โอ้อยากกินอีกแม่ผมกินต่อนะ
ไม่จำมาซะเลย
เราจะเอาแพ็กเกจออกมาเลยจ้ะ เขามาส่งแล้ว โอ้น่ารักจริงๆด้วย และนี่ก็คือหน้ากากออกซิเจนเวลาเหตุการณ์ฉุกเฉินมันก็จะตกลงมา
เครื่องบินเนี่ยมันเล็กจริงๆเลยนี่ฉันต้องนั่งกับยายแก่ตลอดสองชั่วโมงเลยเหรอ
โปรดทราบค่ะท่านผู้โดยสารหากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินหน้ากากออกซิเจนจะตกลงมาก
รุณาสวมใส่ให้เหมาะสมและหายใจโดยปกติ
รับทราบแล้วใช่ไหมคะ
เมื่อไหร่จะไปเนี่ยทุกคนรับทราบข้อมูลแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะค่ะกัปตัน
และแล้วก็ได้เวลา take off
<laughs> ดีจังเลย <laughs> เนอะ
เออเออใช่ใช่
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้ ทำไมเครื่องบินสั่นล่ะหรือว่าบอยฉันยังไม่อยากตาย เกิดอะไรขึ้นอ่ะช่วยด้วย
คุณยายคะเราจะต้องสวมใส่หน้ากากออกซิเจนเอาไว้นะคะแล้วก็หายใจปกติคุณผู้โดยสารข้างๆยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้คุณยายด้วยนะ
เออได้เลยนะ
ในที่สุดก็ลงจอดแล้ว
เย้ ลงจอดแล้วล่ะ
เออฉันนึกว่าฉันจะตายซะแล้วล่ะ
ไม่เป็นไรนะคะคุณยาย
ขอบใจมากเลยนะนางหนู